จบดราม่าแล้วสำหรับบิวจักรพันธ์และน้องปอยอดีตแฟนสาวนะคะหลังเคลียร์กันในศาลค่ะเรียกว่าเป็นมหากาพย์ดราม่าสำหรับอดีตคู่รักคู่นี้ค่ะเป็นดราม่ามาพักใหญ่บิวจักรพันธ์และน้องปอยอดีตแฟนสาวที่ฝ่ายหญิงออกมาโพสต์แฉอ้างถูกทำร้ายร่างกายคบซ้อนรวมไปถึงปมทิ้งของขวัญจากแฟนคลับอันนี้ประเด็นนี้ประเด็นล่าสุดเลยนะคะจนกลายเป็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงขั้นฟ้องร้องกันล่าสุดเรื่องราวจบลงค่ะโดยทั้งคู่ได้ตกลงปัญหากันที่ศาลและมีบทสรุปโดยทั้งคู่ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดโดยบิวออกมาระบุว่าตามที่มีเรื่องในสื่อสังคมออนไลน์ระหว่างบิวกับปอยออกมาจนก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับทุกคนและเป็นเหตุให้บิวกับปอยต้องมีคดีความต่อกันในวันนี้บิวอยากแจ้งกับทุกคนว่าเรื่องราวทั้งหมดจบลงแล้วโดยบิวกับปอยได้ตกลงกันในศาลบิวถึง ขอยอมรับว่ายอมรับผิดแล้วก็บิวเคยคบกับปอยจริงในช่วงหนึ่งจริงและ เหตุการณ์ที่ผ่านมาถึงขั้นต้องชี้แจงและแฉกันนั้นนะเป็นเรื่องราวของระหว่างคบกันในช่วงคบกันก็บอกเลยว่าอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นและมีการใช้อารมณ์รุนแรงและหยอกล้อกันแรงเลยมีนี่แหละค่ะเลยมีแผลช้ำแผลอะไรอย่างที่เป็นข่าวกันมาและสำคัญคือบิวขอโทษนะคะที่บางครั้งบิวเนี่ยเล่นแรงแล้วก็ไม่ดูว่าปอยเป็นผู้หญิงและสำคัญส่วนคลิปเสียงการสนทนาบิวเนี่ยยอมรับว่าอัดเสียงการพูดคุยไว้จริงแต่ไม่ได้เป็นคนเอาไปเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ดังใดๆเลยบิวขอโทษกับปอยส่วนนี้จริงๆด้านสาวปอยค่ะโพสต์ชี้แจงเช่นเดียวกันค่ะว่าสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นประเด็นคือปอยเนี่ยเคยโพสต์ว่าบิวทำร้ายร่างกายปอยแต่แท้จริงแล้วเป็นการหยอกล้อกันแรงและอาจมีการพลั้งมือเผลอไปบ้างปอยนำรูปมาโพสต์เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดดังกล่าวเองประเด็นที่ปอยเคยโพสต์ว่าเคยตั้งครรภ์เป็นเรื่องที่ปอยนำภาพอัลตราซาวด์มาจากเว็บไซต์อื่นไม่ตั้งครรภ์จริงนะคะประเด็นเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของที่ปอยเคยให้บิวปอยยอมรับว่าปอยให้บิวเองและหลังจากที่เกิดเรื่องบิวได้คืนปอยแล้วประเด็นเกี่ยวกับของขวัญจากแฟนคลับที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ที่ปอยบอกว่าบิวทิ้งของขวัญของแฟนคลับปอยยอมรับว่าปอยเป็นคนเก็บของขวัญเหล่านั้นเอาไว้เองบิวไม่ได้ทิ้งปอยต้องขอโทษที่นำเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าในเรื่องราวดราม่าแน่นอนเป็นคนสาธารณะก็ต้องมีดราม่าเกิดขึ้นแต่ถ้าเคลียร์กันได้ดีโดยไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนั่นก็เป็นประเด็นที่ดีมากๆสำหรับคนที่อยู่ในวงการเดียวกันค่ะ